มีลูกสาวเจ็ดองค์
สวย สวย
นามว่าพิมรา
พิมพาแปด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 
แพรวพราว
ลำดาวแปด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 
แทบครับ
อันนี้อันนี้ลูกใครล่ะ แปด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 
ครับครับ
แปดแปดอย่างนี้รีบ เฮ้ยเฮ้ย
แทบแทบ
ตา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 
พวกพวก
ตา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 และคนสุดท้าย
ราบราบ
ตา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  และ นี่ลูกสาวเยอะขนาดนี้นะ วันวันไม่ทำอะไรกันเลยฮะ และในขณะนี้เองราชาก็ให้นั่งลง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ว่า พระราชาพูดว่า
ใช่ถวายบังคม
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ถวาย
แบบนี้ พระราชาตรัสว่า เป็นอะไร จะโผล่ไหมฮะ
ให้พวกเจ้าทั้งสองจงไปหาผู้ให้ธิดาทั้งเจ็ดของข้าแล้วมารวมกันในวันพรุ่ง
อืม นี่ วันพรุ่ง
โปรดเกล้าพระเจ้าค่ะ
และแล้วทหารก็ไปประกาศเรียก โอ้
ต่อมาทหารทั้งสอง
ไม่ต้องยุ่ง
ได้ไปเป่าประกาศตามคำสั่งของพระราชา
ทหารอยู่ไหนฮะ ลงทุนเหลือเกิน ประกาศว่ายังไง เอาไม้ไปก่อน อันนี้ไปประกาศแล้วไปไถนาฮะ เจ้าข้าเอ้ย ระวังหน้าลูก จะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย และแล้วประกาศไปแล้ว วันรุ่งขึ้น
รุ่งขึ้นธิดาพวกยวบกับนางคันผีทั้งสองได้ไป เยี่ยมชมประชาชนและได้เจอกับเจ้าเงาะหน้าตา
อัปลักษณ์ ไม่ทาก็อัปลักษณ์อยู่แล้ว
พวกเจ้าทั้งสองไปพาไปชมเจ้าชายจากเมือง
ต้องงอจะแงจะแกะแกะไปตัวไหนเธอสองเรา
ไปเถอะไปเถอะ
เมื่อธิดาออกไปจากวังก็ได้เจอกับเจ้าเงาะแล้วธิดาก็เกิดตกหลุมรักเงาะมากขึ้นทันที
ตกหลุมรักเงาะ ไม่มีใครเข้าใจเพียงเพราะ พอ ขยันร้องกันเหลือเกิน
ไม่เห็นมีผู้ชายติดใส่ผ้าเลย
โอ้โหนี่
ข้าทักผู้ชายแต่งตัวว่า
รจนาเหรอ หน้าอย่างรถเมล์
ไม่ได้นะเพคะธิดางด
รจนา อะไร ตั้งใจพูด
ไม่ได้นะเพคะธิดางดงามขนาดนี้จะไม่มีคู่ได้อย่างไรล่ะเพคะ
โอ้โห นี่พระธิดางดงามมาก
เมื่อธิดาพูดกับนางสนมอยู่ๆก็มีเจ้าเงาะโผล่ออกมาทำให้นางสนมตกใจ
จังครับแต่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  โอ้โหแต่งตัวเหมือนคางคกมากเลย
โลมาหล่อมาก ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้น
และแล้ว
เมื่อถึงวันเลือกคู่ก็มีเจ้าชายต่างเมืองมามากมาย
นะ ณพระราชวัง
เมื่อมาถึงวันเลือกคู่ธิดาทั้งเจ็ดองค์ก็ได้เสด็จออกมาเสี่ยงพวงมาลัย
เสียงพวงมาลัย พระธิดาเสี่ยงคู่ เสี่ยงพวงมาลัย องค์แรกเลือกใครฮะ โอ้โหได้คู่ คนที่สองฮะ โยนพวงมาลัย โยนกันง่ายเหลือเกินวันแรก คนที่สามฮะ โอ้โหน่ากลัวเลย อันนี้น้องผีผีเสื้อสมุทรหรือเปล่าเนี่ย